ยินดีต้อนรับสู่เกียร์สปีดช่องของคุณสำหรับอัปเดตล่าสุดรีวิวและการเจาะลึกเกี่ยวกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จากทั่วโลก หากคุณหลงใหลในความเร็วการออกแบบและเทคโนโลยีที่นี่คือที่ที่ใช่สำหรับคุณวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Honda PCX Electric รุ่นใหม่ที่กำลังสร้างกระแสอย่างมาก และด้วยเหตุผลที่ดีมากมาย Honda PCX Electric ปี สองพันยี่สิบหก เป็นก้าวสำคัญของ Honda ในการเข้าสู่ยุคไฟฟ้า ด้วยราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นและความกังวลด้านสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มขึ้น รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าจึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ใช้ในเมือง Honda ได้นำวิศวกรรมที่เชื่อถือได้และการออกแบบที่ทันสมัยมาสู่ตลาดรถไฟฟ้าด้วยรุ่นนี้ เมื่อมองภายนอก PCX Electric ยังคงรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยเหมือนรุ่นที่ใช้เชื้อเพลิง แต่ให้ความรู้สึกที่สะอาดกว่าและรักโลกมากยิ่งขึ้น ในด้านสเปค PCX Electric ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบถอดเปลี่ยนได้ สอง ก้อน ซึ่งสามารถชาร์จแยกหรือพร้อมกันได้ ให้ระยะทางวิ่งได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางในเมือง ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าให้การขับขี่ที่ลื่นไหล นุ่มนวลและเงียบสนิทเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการขี่แบบสบาย ไม่เร่งรีบแต่ยังให้พลังเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน การออกแบบของ PCX Electric ยังคงมาตรฐานระดับพรีเมียมของ Honda ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบไฟเลดรอบคันรวมถึงระบบเบรก ซี บี เอส Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและหลัง ทำให้การเบรกมีความปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ซึ่งเหมาะสำหรับเก็บหมวกกันน็อกหรือสัมภาระขนาดเล็ก ข้อดีที่เห็นได้ชัดคือความประหยัดและการบำรุงรักษาที่น้อยกว่ารถใช้น้ำมัน ไม่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไม่มีระบบเกียร์ให้ยุ่งยากทำให้ต้นทุนรวมในการใช้งานลดลงอย่างมาก และเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน แม้ว่าระยะทางต่อการชาร์จอาจยังไม่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล แต่สำหรับการใช้งานในเมืองที่มีจุดชาร์จเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ PCX Electric ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก และด้วยชื่อเสียงของ Honda ในเรื่องความทนทานและบริการหลังการขาย คุณสามารถมั่นใจในคุณภาพของรถรุ่นนี้ได้แน่นอน สุดท้ายหากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และรถยนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Gear Speed ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวและอัปเดตใหม่ๆที่เรานำเสนอให้คุณทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป